เปิดเลยเปิดเลย
ศัตรูมึงอะ
ไอ้ไข่ดุม จะช่วยไหมนี่
ฉันดู
โกโก้ โกโก้ โกโก้
เตรียมตัวเต็มกำลัง
เอาของแล้ว
กูต้องพิมพ์ว่าฉันไม่ได้ขโมย ดินกูแล้วนะมึงเอามา
กูจะบอกว่ามึงขโมยกูจะบอกกูนะว่ามึงขโมยนี่กูเลยนี่เลย เล่นกับกำลังอ่ะ
มึงมาทำอะไรแถวนี้
มีคนมาเปิดเขาก่อนมีคนเปิดก่อน
ก็กูบอกกูนึกว่ามึงขโมยไง
ความอะไรไง
เออมาของมาของพร้อมคืนของ
ผ้าแล้วก็
อย่างนี้ทำอะไรกันนะ
แล้วใครจะไปรู้อ่ะ
ไอ้บุกไอ้ฟิล์มเลยปะ
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
เนี่ย ให้
เออเดี๋ยวคืนของมาบ้านกูเดี๋ยวกูคืนของ
เฮียกูต้องรอให้ตอนมืดแล้วเมื่อไหร่มืดวะ
พอ spawn นี่ดิอะไรนะ
EL เปล่า
ไอ้ monster อะ
ใครจะตีอะคนเดียวใครตีมั้ง
กูเดี๋ยวตีนะจะตีนะโว้เฮ้ยได้ยินไหม
โอเค ประมาณกี่นาทีอะ
กลับบ้านก่อนแป๊บนึง
ไม่มีอาหารเลย
ตีอะไรวะ
ที่เหลือ นิดหน่อย
โก้มึงได้เอาหมูกูไปแล้วเปล่า
ต้องการอาหารมากเลย
กูไม่ใช่กูโก้อ๋อ
อาหารบ้านเขาหมดไปแล้ว
ให้กดแล้วบอกนะ
ไม่ฟังก่อนโกโก้มึงได้เอาหมูไปหรือเปล่าถามเดียว
อาหารบ้านเขาหมดไปแล้วหมูทั้งหมด
เอาไปใช่ไหมเอาไปใช่ไหม
ไม่ขอกันสักคำ
ไม่ขอกันสักคำไงประเด็นอะ
ให้ก็ให้แต่ไม่ขอ
เออกูให้ได้นะเว้ยเออจริงมันเอาไปจริงมันเอาไปจริงมันหายไปชุดหนึ่ง มันเอาไปมันเอาไป
เขากันจังวะไอ้เหี้ย
เชี่ยมึงอย่ามาลัก
สร้างบ้านไม่เสร็จเลยมึงจะเข้าสงครามกันแล้วว่า
ก็มันลักหมู่บ้านกูว่ะ
โอเค
กูเล่นแม่งเลยไอ้โก้มาเอาของมา มึงขอกันดีๆกูก็ให้นะจริงมึงอย่าทำแบบนี้เลย
ท่านกูว่าพอแล้ว
แค่หมูเรื่องเล็กน้อย
เออแค่กลัวมันเรื่องเล็กน้อยเว้ย
มีบุคคลขับด่าไปเว้ย
มาเอาของไอ้โก้
ไปนะไปนะอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาทำลายกำแพงท่านกูว่าพอกูจะอยู่
โก้มาของ
บ้านกูจะไม่ไปไหนกูอยู่ตรงนี้ของกู
ในเกมนี้มีทั้งหมดกี่ skin วะเนี่ย
กูพอเป็นสู้ เออไม่ฟิล์มนี่คือสัญญาอย่ามายุ่งกับกู
นั่นชุดกูนั่นชุดกู
กูไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วเว้ยถ้าเขาไม่ทำถ้าไม่มีใครมายุ่งกับกูก่อนกูไม่ยุ่งกับใครเลยเว้ย แบบอยู่ดีก็มาขโมยหมูกูรับไม่ได้อะ
เพราะว่ากูมีสิ่งที่ใหญ่กว่าเพชรอยู่ในมือ
ดีเอ็นนะ
ไม่ใช่ เรียนก็นั่นแหละเรียนก็มีเรียนก็ใช่
ไปมาพร้อมกันไง
กูมีแร่ที่ใหญ่กว่าเพชรอยู่ในมือ
นี่ใครจะไฟก็มา
อ๋อแร่นั่นเหรอมีเท่าไหร่
ตีแตกแล้ว
ฮะ
มีเท่าไหร่
เอามาใส่ของเต็มมือกูนั่นน่ะ
บอกฉันทีเกมนี้มีทั้งหมดกี่ skin ไอ้เหี้ย กดเลยนะหรือว่ายังไม่ถึงบ้าน
สรุปไอ้เกมมันทำพันธมิตรใครวะ
ไม่รู้กูไม่สนใจกูสร้างบ้านของกูเลยกูยังสร้างไม่เสร็จเลย
กูสร้างโรงงานไปเรื่อย
ไอ้วันเป็นไอ้วันเป็นพันธมิตรแก่เขาอะ
เรื่องของแม่มันยังไงมันก็อยู่ในจักรวาลไปไหนก็เรื่องของมันเดี๋ยวกูจะสร้างบ้านของกูอยู่ตรงนี้แหละ กูจะสร้างไม่เสร็จกูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเว้ยจำไว้เด็ก
ไอโก้มาของที่บ้านกูน่ะโก้ ไอ้พูดผมไม่อยู่
คิดว่าการเดินทาง 1,800 บล็อกมันจะง่ายๆเหรอ
ไอเด็ก มาของไม่ใช่ไอโก้มาของนะ
กว่าเขาจะต่อสะพาน100 1,800 บล็อกมันยังไง
เดี๋ยวกูให้ไอ้นี่ไป stack นึงหมู ที่หลังมึงมาขอดีๆก็ได้
แล้วทำไมมันต้องมาอุดแบบนี้ด้วย
กูรู้ว่ามึงมีอิสลามมาปกป้องหมูกันอะ
วัวเว้ย
ไม่แดกหัว
ทำไมกดอิม
ทำไมกดอิ่มเกินเนี่ย
แล้วมึงกูจะถามว่าไอเด็ก ทำรองเท้าไอโก้เมื่อกี้มีรองเท้าอ่ะมึงอ่ะ
รองเท้าหาย
มึงมีรองเท้าเพชรเปล่า
ตอนที่เองอะผลักเขาตกลงไป
อ๋อรองเท้าแตกใช่ไหม เดี๋ยวกูคืนด้วยรองเท้าเหล็กแล้วกันเดี๋ยวกูคืน
เดี๋ยวเขาจะเอาซอมบี้ไป
สองคู่
ตอนนี้รวยเหล็กเว้ยกูแจกเหล็กเลยอ่ะ
ให้เหล็กมาเลยชุดนึงค่าปลอบใจ
เอากูให้เหล็กชุดนึงอะครับปลอบใจเดี๋ยวว่าเรายังไม่พอพันกันโอเคไหม
ไม่
กูไม่น่าขโมยบ้านมันเรื่อยๆแล้ว
ไม่ได้มานี่
ไปกูเรื่อยๆดีกว่า
อ่ะกูให้เหล็กไปเลยชุดนึง
พี่เฟรมใจดีจัง
ไปเลยโก้แต่ว่าเรา
วิ่งมาพร้อม TNT
ยืดระยะเวลานะ
วิ่งมาวาง
ตอนนี้เฟรมเป็นพันธมิตรกับเราแล้ว
ยืดระยะเวลาไว้ยืดระยะเวลาไปไว้เหล็กไป
ตอนนี้เรายังไม่บุกไม่บุกเฟรมก่อน
กูให้ไอ้นี่ไป stack หนึ่งอ่ะ stack หนึ่งแล้วก็เหล็ก stack หนึ่ง
โอ้ยใจดีจังวะ
เกลียด pigman ที่มันมาบ้านกู
เด็ดยังอะแม่
ไอโก้มาลาก pigman มาหมู่บ้านกูไปกองทัพเลยประมาณ10ตัว
อะไรอะ
โจมตี
อ๋อใช่เมื่อคืนน้องเลยใช่
มาตีเลยมึง
ไอ้โก้อยู่ตรงบ้านมาของ
ถ้ากูไม่เปิดมันมันก็ไม่ตีกูละ
เอากูให้เนื้อนี่ได้ไหมกูให้เนื้อแกะด้วยแบบอ่ะ อ่ะเฟิร์โกโก้กินเนื้อนี่แล้วเบื่อก็ให้เนื้อแกะด้วย
เอ๊
สะพาน 1,800 บล็อก
ต้นกูอยากจะ เมื่อกี้มึงไม่อยู่ใช่ไหม
ทำไม
เปล่าไม่มีอะไร
มันกดแล้วไม่นั่นอ่ะ
มาแล้วบอกกูแล้วกูไม่ได้เปิดเสียงไอ้เกม
ไม่อยู่
ไม่มันก็เด้งไหมหรอ
ไม่เด้งไม่เด้งเมื่อกี้ไม่เด้งอ่ะเมื่อกี้ถ้ากูไม่ตังหงิดใจจบแล้ว
เด้งละ
มาแล้ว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 
มันไม่ได้มันได้แค่เสียง ถ้าฟิปิดเสียงมันก็คือไม่ได้ยิน
เกมนี้อีเลยอ่ะ
เล่น top lane โว้ย
ท็อปตี
เหลอเหี้ยไปมิดไปมึงอะ
ไม่เอา
เชี่ยกูนะตัดไม่ทันนะตัดป่ากู
ไว้เถาเหี้ยเถาไว้เถาเหี้ยเถา
กูมิด ว่า
ไอ้เจ๊เจ๊อะไร
ครับ
ครับเหรอ
โกโก้ไปทำอะไรอ่ะ
เอ้ยหรือว่ากูป่าดีวะ
โกโก้มาลักหมูกู
ฟิล์มจะไหม
ได้หมดอะแล้วแต่มึงมันตำแหน่งเติม
เออ
เล่นป่าก็ได้วะ
นี่ไม่ให้อาหารวัวยัง
ลงเมืองมาเนี่ย
กูขอให้ก่อนกูขอเวล30ก่อนอย่าเอา
เออกูได้เนี่ยไอ้
ยา
กูได้
วัว
ช่วงนี้มีป่าอะไรโหดๆบ้างนะ
เดี๋ยวเราจะมี
เล่น
เวลาที่สุดแล้วนะเดี๋ยว
เล่นแบบ
แตกหมดแล้ว
กูตัดสินใจแล้วกูจะไม่ออกจากบ้านเลย
ลำบัดนี่มีโล่ไหมหรือไม่มี
มาไอ้ลิง
ฮะบ้านจะไปหา
ไอ้โก้มันโอ้ยเฮียแม่ง
ทุกครั้งที่ออกไปกูจะตายหนึ่งรอบแล้วต้องออกมาเก็บหนึ่งรอบ
เอาเข้ามาเลย
มันวิ่งมากูเข้ามาแล้วมันกดตีหมูให้มันทุกคนเอ้ยหมูทั้งกองทัพวิ่งตาม
ไอเด็กเก็บน้าหน่อย
สดชิบหายเลย
เด็กเก็บไอ้เก็บน้าหน่อยดิ
เล่เข้ามาเล่เข้ามา
ชิบหายเลยโก้กูแล้วกูได้ crossbow มาฟรีจากไอ้พวกพิงเนเจอร์ด้วย
ไม่เห็นโหดเลยครับกูรู้สึกว่ากระจอกจัดอะ
เล่เข้ามา
มัน มีความสามารถ piercing กับ fast charge ไง piercing คือยิงแล้วมันทะลุมอนอะ
แล้ว soul speeder นี่คืออะไร
soul speed คือเวลามึงวิ่งใน soul sand อะมันจะเร็วกว่าเดินปกติอะไม่วิ่งอะแค่เดินอะเดินนะเร็วกว่าวิ่งอะ
ว้าว
แค่หนึ่งนะแค่หนึ่งอะอะไรนะ
ถ้าวิ่งวิ่งเอ้ยวิ่งจะเดินกันเร็วเอ้ยเฮ้ยเมา
จะวิ่งจะเดินไปเร็ว
อยู่ในต้องอยู่ใน soul sand อะใน soul sand อะใน soul sand อะ
โอเค
ใน soul sand กับ soul mud อะ
กูได้มากูไม่รู้ว่าคืออะไร
ดูซิว่าทหาร4-5 คนกับซอมบี้ pigman หนึ่งกองครับ
กูได้ยินแล้วเว้ยกูเห็นแล้วกูหน้าบ้านกูเนี่ยเฮียลุกลัง
ฟิล์มมีตังค์ให้ยืมไหม
โกโก้โกโก้ออกไปข้างนอกเลยกูจะเฝ้าบ้านเองกูไม่ออกจากบ้านอีกแล้ว
ว่า
มีตังค์ให้ยืมไหม
อะไร
อีกแล้วเหรอมึงบ้าบอกว่าชาย
ใช่
จะบุกอ่ะลิง
เติมไปอีก
เล่นกันแล้วเอาแล้วไอ้โอมไข่ดำมาอยู่เมืองเราได้ดิ
ไอโอไข่ดำมันเป็น
มันก็อยู่มันอยู่เพิ่ม
ไม่มีนะ
เป็นแรงงาน
ไอ้โอม
สร้างสะพาน
เอาโอมไข่ดำเป็นแรงงานข้าง
กูกะว่ากูอยากได้ skin คนคุกซะหน่อย
เหี้ยแล้วย้ายมาบ้านโกเองนะ
เอ้ยนะแล้ว
มันเป็นอย่างนี้ไป
ไอ้โอมไข่ด
ในอนาคตมันจะไม่ได้ยืมเติมเกมมันจะยืมทำ
เออจริง
ไม่ดี แล้วอนาคตมันก็จะใช้เงินไม่ได้ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วมันก็จะตังค์หมดมันก็จะติด
แล้วยิ่งช่วงนี้เติมเยอะชิบหายหรือยัง
ไม่เป็นไรตังค์เหลือ
ตังค์ไม่หมดหรอแม่ไม่ให้ตังค์ทุกวันนะ
ไม่ แต่ถ้าปิดเทอมรู้สึกจะให้1,500นะ
แต่มันก็ใช้เงินให้ประหยัดประหยัดหน่อย
โอเค
ไม่เป็นนะใช่งั้นไม่เป็นนะตอนนี้แค่เรื่องเกมแต่อนาคตมันก็จะรู้เองอะ
นะก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีตังค์ก็เติมเกมไปหมดเลย
กูจะทีโม่ไอ้ควายแม่ง
บอกแล้วกูเล่นนานสักบาทนี่ก็จบแล้ว
ไอ้เหี้ยเถ่าป่ะ
ซอมบี้พิกแมนมันเดินช้า
เวรแล้วไงไอ้เหี้ยตอนนี้ ADC 2ตัวเองไอ้เหี้ยแล้วกูเอารัมมัสมาเอ้ยเดี๋ยวติโมเอาติโม AD นี่หว่า
ไม่บ้า
AD 3ตัวเหรอก็น่าเกลียดอยู่ดีไอ้เหี้ย
ใช่โอ้โหโกโก้ฝากไม้ไปเยอะ
กูทำไงดีเหี้ยรัมมัสมันกัน AD เหี้ยแล้ว AP
แล้วที่
2
rework ใหม่คนนั้นเล่นนะ
คือตอนนี้โก้
เออกูเห็นแล้ว
ขาด
มันเป็นวาวิกเวอร์ชันใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
นั่นเลย
อ่า
น่าเล่นมากกูรออยู่กูรออยู่อยากเล่นมากเลย
คืออาณาจักรเราขาด
skin สวย
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะอ่ะมี skin ใหม่ด้วยเหรอ
ไม่ skin ที่มัน rework ไง
อ๋อ rework skin ด้วยเหรอ
ก็ปกติผมว่า rework ต้อง rework หมดเลยดิ
ไม่เขา rework ย่อยไหมเหรอ rework แค่ ulti นี่
rework ครับ rework effect ก็ rework
เขา rework visual effect ไง
อ๋อ เห็น rework ulti ด้วยไง
อันนั้นเป็น mini rework
แต่ ulti น่าเล่นมากอะแบบเหมือนว่า
กล่องมันเยอะไปหมดเลย
มันทำให้ต้องมี combo มากขึ้นนอกจากที่กลิ้งเข้าไปแล้วกด ulti
ไม่เหมือนเดิมพูดจริง ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนเดิม
โอ้ไปเรียนงานสะพานเหรอ
มัน
มันคราวนี้ก็กด ulti กระโดดเข้าไปแต่ว่าต้องกด skill Q ด้วยถ้าไม่กด
เอาไป
ก็สวย
ถ้าไม่กด skill Q มันจะไม่ติด CC อ่ะมันจะแค่
พูดจะหาเอาไปดูดิ
ไปแบทแลนด์ใช่ปะ
อืม
อ๋อกูไปมาแล้วอะนั่นบ้านใครน่ะที่สร้างอยู่ข้างหน้าเหรอ
เออกูเพิ่งรู้ว่าลำมัดยิ่งชาร์จนานยิ่งวิ่งเร็วใช่ไหม
บ้านที่อยู่หน้าบ้านกูอะบ้านมึงเหรอ
มันค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆจน
บ้านเก่ากู
ความเร็วสูงสุด
บ้านที่อยู่หน้าเนี่ย
สูงสุดที่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ไม่รู้มึงอ่านดิชี้
บ้านมึงไม่ใช่เหรอเมื่อเช้ากูมายังไม่เห็นเลย
เล่นแล้วมันแล้วไม่อ่านแล้วมึงถามทำหาแล้ว
ไหนตรงไหนวะไอ้ฝั่ง
มึงเดินอยู่อะ
ฝั่งทางหลวงเหรอ
ไอ้บ้านไม้ที่มันมีกระจกโง่ๆอะ
เอ้ยเมื่อไหร่บิดแคร้งเออบิดแคร้งมาพรุ่งนี้ดีกว่าไอ้เชี่ยกูจะได้ไม่ต้องวกวนกับไอ้ skin บิดแคร้งสักทีเหี้ย
อยู่ไหนวะปุ้น
ควายเอ้ย
หลังจากเก็บตังค์ซื้อ skin มานาน
บ้านกูอยู่ใกล้ทางหลวงอ่ะ
เก็บจริงเหรอ
บ้านอยู่หน้าบ้านกูว่า
เก็บจริงๆเก็บไว้1,850 เอ้ย
นี่ไง
เก็บไว้1,820เนี่ยเพื่อซื้อ skin บิดแคร้งโดยเฉพาะเลยกูอัดอั้นมานานแล้ว
เชี่ยเดี๋ยวทำ EP ฟาร์มดีกว่าอุ้ยเพราะ mending ไอพี่ไอ netherite pickaxe mending กูจะได้
บ้านบ้านเก่ากูอะอยู่ฝั่ง
นี่ได้
การตกปลาสามารถช่วยคุณได้ครับ
ตกปลา มึงลองตกปลาให้ดูในเกมเนี้ยมึงแค่ปลาเบ็ดออกไปเบ็ดยังไม่ออกมาเลยนี่
นะบ้านเก่ากู
ไม่เคยเจออะไรเลยพูดจริง
จะเวลากดออกไหมครับ
อืมกูต้อง
มัดที่ระหว่างเพียเบดกับเอมเบอร์ไนท์เล่นอะไรดี
เดี๋ยวกูมาไอ้เด็ก
เล่น slow
เล่น
อัน slow อัน slow
ทำไมอ่ะ
อันนี้สีฟ้า
ติเอาแป๊บนึงเด็ก
ตัน
<laughs> อ๋อ
เที่ยเพิ่งเห็น
ฟาร์ม blue หรือฟาร์มนี้ก่อนฟาร์ม
ฟาร์มเฮียก็ฟาร์มไปเถอะไอ้สัตว์
เอเดกะอากาลี
โอเค ไอ้ฟาร์มเล็กก่อนดีกว่า
ตบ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 
What the fuck is that bro? What the fuck is that bro? What the fuck is that bro?
เราไม่ได้ต้องฟาร์มทุกหลุม
เฮ้ยหัว
แป๊บแป๊บแป๊บทำไม ลีออเลเจนด์เออร์เลอร์
มึงเข้า Minecraft ใช่ไหม
ใช่
มึงเล่น Minecraft กด L เปิดไปพร้อมกันอ่ะมันจะขึ้นว่ากราฟิกกันสักอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พอกูเอากูหลุดรอบนึงแล้วกูลืมปิดแล้วไอ้นั่นเลย
เข้าใหม่
มึงปิด Minecraft แล้วก็เข้าลบเกมเข้าใหม่ก่อน
ลบเลย
เอากัดมี skin แล้วเหรอ
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี
มันตกใจคิดว่าซื้ออีกแล้ว
มันเพิ่งซื้อไว้อีเรีย
เอาอีเดซื้อแล้วเหรอ
เออซื้อแล้ว02แล้ว
เล่นได้สองตายไหม
มึงซื้อแล้วมึงเล่นมึงซื้อมาเล่น top เหรอ มึงคิดอะไรอยู่แล้วกูเล่น top อยู่แล้วกูเล่นตลอดเวลาด้วยมึงจะคุ้มมันก็ต้องเอาไปเล่น mid เองนั่นแหละเอา
กันเล่นให้ได้ก่อน
เออเล่นให้ได้ก่อน เล่นให้ได้ก่อนค่อยซื้อไม่ซื้อให้ได้ก่อนแล้วค่อยเล่น
02ประเด็น
ไอ้
0.20
ฟิล์มรักไปร้อยรักร้อยเซนละ
เออดีดีมากดีมากเดี๋ยวกูค่อยกลับไปทวงคืนความพลัง
ตัวแบกได้เหรอ
เราไม่ต้องฟาร์มทุกหลุมไหมไม่จำเป็น
แล้วมันตัวแก๊งไหมล่ะคิด
โอเค
เอ้ยไม่ ไม่ถึง
อุ้ยแรกอะแรก
โอ้ยเผาเอ้ย
เจ๊ทำไมเจ๊ไม่ดูว่า
เฮ้ยฟาร์มเร็วฟาร์มไก่เร็วจังว่าละมัด
เอาดิกูฉีด โอ้ยเจ็บเจ็บ
มึงเจ็บกว่ามันอีก
โอ้ยแม่ง
เสียแล้วกูมีขอเลือดไม่ใช่ขอเลือด
ไก่
ฟิล์มมาเร็ว รักมัน9 stack แล้วนะ
โดนกู
ฉีด
แจ้มึงตาย
แล้วมันร้อยเซียแล้วฟิล์ม
มีไก่เอ๋ย
โอ้ยเจ็บตกใจ
กูฮิวเต็มเลย
มันมีฮิวไง
โอ้ยกูเกลียดแม่งเว้ยทีโม่
แก๊งไปแก๊งกันนึง
ตอนที่แล้วกูเล่นก็เจอยอริกตอนนี้ก็มาเจอทีโม่ยังมีความสุขชิบหายเลย
ทำไม
กูกำลังจะไปแป๊บนึงขอ
เพชรโยดูฝั่ง
โอ้
โยดูฝั่ง
โอ้
อู้
ความ
ตู้
อารัก
ควรทำอะไรเดียวตอนเนี้ย
อารัก
ควรทำอะไรเดียวตอนเนี้ย
ละสามแล้วสามแล้ว
จะรู้แล้ว
ลงละ
ถอนดิเฮ้ย
เอาดิ
โกโก้คุงอยู่ไหนวะ
ลงละ
ถอนดิเฮ้ย
เอาดิ
โกโก้คุงอยู่ไหนวะ
ถอนดิเฮ้ย
เอาดิ
โกโก้คุงอยู่ไหนวะ
เฮีย
ไอเด็ก
ได้
ฮะ
ไอเด็ก
ได้
ฮะ
เฮียไม่น่าเลยสัตว์รอทุบเฮียเถ่าแล้วกู
มี teleport ใช่ไหมอ๋อไม่มีให้กูเคลียร์ wave เลยไหม
ไม่ต้อง
โอเคโอเค มันอยู่ที่เดิมเหรอวะ
เอาได้เอาได้
กดผิดกดเตี้ยเอา
อยู่ป้อมนี่
แท็กเอาแท็ก
กลับบ้านหนูสู้ไหวยังไงล่ะ
เออว่ะถ้ากูเข้าไปสู้มันก็ไอ้นี่อยู่ดีนี่หว่ามันก็ตาบอด
หิวเฮียละเถ่าไอ้สัส
นี่นะเป็นซีซีสามารถทำให้กูกอดแตก
ได้ได้
เป็นซีซีสามารถทำให้กูกอดแตก
ได้ได้ได้
โอ้ยมัน
ตัว
วิ่งวิ่งตัดเอ้ยรัดได้ด้วย
เอาได้ยังไงกันนะยังไงกันนะ
เอามึงดูปูมึงดูปูกูดิ
กูจะตาย
แรกวิ่งแรก
เสียเทหรือ
มี
เสียเทหรือ
มีซี
มา
ไปละไปละ
เอเอฟเอก็
ลา
มาบนเลย
ได้
มาบนเลย
ได้
โอเคโอเค
เอาดิ
เดี๋ยวกูไปแกงกูไปแกงบนเดี๋ยวมาอยู่ตันห้ากูไปแกงกูไปแกงบนเดี๋ยวมาอยู่ตันห้าตันห้า2 1ไปยุก1ไปยุก
โอ้
มันไม่มีแฟลชแล้วใช่ไหมมีแฟลชแล้วใช่ไหมโอเค
เออคีบมันมี
ดีดีออนออน
เนี่ยโอ้โดนแล้วโดนแล้ว
โน โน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 
แฟด
โนแรกแรกแรก
แฟด ไปตันก็ได้ก็
แป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่เห็นยังไม่มีตันเลย
โอ้
เดี๋ยว
กลิ้งมึงอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งกลิ้งไปไง เมื่อกี้เพิ่งกลิ้งไปไง เดี๋ยว
ไอ้หูนุ่
เอานะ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 
ไอ้หูนุ่
เอานะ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 
โอ้ตรงนี้แล้วเว้ยตรงนี้แล้วเว้ย
หอดหอด
อ่ะกลับบ้านละ
ไป
กลับบ้านละ
ไปเงินดาเมียผิดแล้ว
ครับพี่ชายตันห้า
ดาเมียผิดแล้ว
ครับพี่ชาย